สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะ จะมาลองชิม <laughs> อาหารญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะแต่จะบอกว่าก่อนหน้านี้ตอนสมัยที่อ้อยเป็นวัยรุ่นเนาะอ้อยเคย ลองกินอยู่ครั้งหนึ่งแล้วมันไม่ใช่อาหารที่อ้อยชอบอ่ะอ้อยกินแล้วอ้อยแหวะแล้วอ้อยแบบเอาทิ้งอ่ะ แล้วนี่จะเป็นครั้งที่สองที่อ้อยอยากจะลองชิมดูเนาะเผื่ออ้อยคิดว่า ครั้งนั้นมันอาจจะเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับอ้อยอ้อยก็เลยไม่ชอบกินเนาะ อ้อยก็เลยคิดว่าในเมื่ออ้อยกินอาหารเยอรมันอาหารอิตาลีได้ทำไมอ้อยจะกินอาหารญี่ปุ่นไม่ได้เนาะอ้อยเลยจะลองชิมดูนะคะเราเลยจะมาลองชิมดูว่ามันจะอร่อยไหม ให้กำลังใจอ้อยด้วยเด้อ อืม อืม แซ่บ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  กูด